สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในทุกวันจันทร์ของสัปดาห์สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กล่วงหน้า 7 วัน ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 18 ของรายการแล้วนะครับในลำดับแรกเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai กันก่อนนะครับ สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นวันนี้เป็นข่าวดีสำหรับทุกท่านเลยนะครับเพราะแทบทุกสถานีไม่ว่าจะเป็นสถานีของกรุงเทพมหานครก็ดีหรือสถานีของกรมควบคุมมลพิษก็ดีเกณฑ์คุณภาพอากาศนะครับแทบทุกสถานีเลยอยู่ในระดับปานกลางไปจนถึงดีนะครับเพราะเมื่อคืนนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกนะครับในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและจังหวัดปริมณฑลนะครับส่งผลให้ระดับความเข้มข้นฝุ่นละอองในบรรยากาศลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับแต่อย่างไรก็ตามยังคงมีอยู่หนึ่งสถานีนะครับบริเวณบางขุนเทียนที่ยังคงเกินเกณฑ์คุณภาพอากาศอยู่นะครับและเมื่อเราไปดูในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือกันบ้างนะครับเราจะเห็นได้ว่าแนวโน้มเกณฑ์คุณภาพอากาศนะครับยังคงมีระดับที่เกินเกณฑ์คุณภาพอากาศอยู่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับซึ่งเป็นสีแดงนะครับคือเกณฑ์คุณภาพอากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราดูนะครับแนวโน้มของค่ารายชั่วโมงของพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเราจะเห็นได้ว่าแนวโน้มค่ารายชั่วโมงเริ่มลดระดับลงอย่างมีนัยสำคัญเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างมีหลายจังหวัดที่มีฝนตกนะครับและเมื่อเราไปดูแนวโน้มสถานการณ์ล่วงหน้าบ้างนะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นในวันที่ 14 ไปถึง 19 มีนาคมพุทธศักราช 2566 เป็นข่าวดีสำหรับทุกท่านนะครับเพราะแนวโน้มเกณฑ์คุณภาพอากาศเริ่มดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับโดยเฉพาะหลังวันที่ 16 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับสืบเนื่องมาจากตอนนี้นะครับ เราเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนนะครับ ทิศทางลมเปลี่ยนจากทิศทางเป็นใต้สู่เหนือนะครับแล้วความเร็วลมตอนนี้เริ่มแรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับอันจะส่งผลให้การพัดพาฝุ่นละอองขนาดเล็กออกไปจากพื้นที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับและเมื่อเราไปดูแนวโน้มของฝนตกบ้างนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวช่วยอย่างยิ่งเลยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนะครับจะมีฝนตกในหลายพื้นที่ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้ระดับฝุ่นละอองขนาดเล็กลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับและเมื่อเราไปดูแนวโน้มเกณฑ์คุณภาพอากาศล่วงหน้าสำหรับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือบ้างนะครับเราจะเห็นได้ว่าวันที่ 14 ไปจนถึงวันที่ 19 มีนาคม 2566 นั้น โดยเฉพาะหลังวันที่ 16 เป็นต้นไปนะครับ เมื่อมีฝนเข้ามาเป็นตัวช่วย ก็จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ซึ่งตรงนี้จะสอดคล้องกัน แต่อย่างไรก็ตามพื้นที่ที่เรายังคงต้องเฝ้าระวังนั้น จะเป็นพื้นที่จังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดนนะครับ เพราะว่าหากระดับจุดฮอตสปอตนะครับยังคงสะสมไม่ว่าจะเป็นในประเทศก็ดีหรือนอกประเทศก็ดีนะครับ หากสถานการณ์ยังคงทวีความรุนแรงนะครับ แนวโน้มของพื้นที่จังหวัดที่อยู่ติดชายแดนก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศยังคงขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ สิ่งที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยในช่วงนี้ก็คือการร่วมด้วยช่วยกันลดการระบายฝุ่นละอองขนาดเล็กจากแหล่งกำเนิด 2 วิธี ซึ่งเราเน้นย้ำกันมาอยู่เสมอนะครับ วิธีแรกก็คือการลดการระบายจากยานพาหนะ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เราเน้นย้ำกันมาอยู่เสมอสำหรับการดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันอยู่เสมอนะครับ และวิธีที่ 2 ที่เราจะขาดไปเลยไม่ได้ งดการเผานะครับ เราเน้นย้ำกันมาอยู่เสมอ ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้สถานการณ์กลับมาดีได้อย่างมีนัยสำคัญอย่างรวดเร็ว และสุดท้ายนี้ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศยังคงขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ในการร่วมด้วยช่วยกันติดตามข่าวสารและสาระสำคัญดีๆจากแฟนเพจศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและแฟนเพจกรมควบคุมมลพิษ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านจะได้ไม่พลาดสาระสำคัญและข่าวสารดีๆที่อัปเดตอยู่เสมอ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตสำหรับประชาชนทุกท่านอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ